อยากท้าพิสูจน์เลยว่า ได้ดูเลยว่าของเราเนี่ยทุเรียนเรา3 ปี 2 เดือนเนี่ย มีกระดูกไหมอยากให้เดินดูเลย อยากมีไหมไม่มีไม่มี
ครับ
ไม่มีกระดูกไม่มีโบ้เกินไป มีแต่ทรงแบบได้กล่องเข้ากล่องได้ทั้งนั้นเลย
แล้วอัตราส่วนในการใช้ ถ้าทุเรียนสาวอย่างเนี้ย โอกาสเป็นโบ้เป็นเข้เป็นกระดูกเนี่ยเยอะมากเลย
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็ต้นก็จะตายด้วย
ต้นก็จะตายต้นก็จะโทรมทีแต่ ของเราเนี่ย ไม่เห็นมันจะโทรมตรงไหนใบแล้วก็เฉียวเต็มลูกมันก็ใหญ่หนามันก็สวย
ครับ
มองไปทางไหนมันคือสวยอ่ะ เราจะบอกว่าไงอ่ะของเรามันสวยจริง ๆ
น้ำสวยลูกสวย
ใช่ น้ำสวยลูกสวยใครผ่านไปก็บอกว่าอุ้ย
ทรงสวย
ใช้อะไรทำไมมันใหญ่อย่างนี้เราก็มีของดีก็บอกให้ใช้ไม่ยอมใช้กันเราก็ว่างี้เนาะก็มันไม่มีเงินอ้าวจะทำยังไงล่ะก็เลยว่าก็บอกว่างี้ นั่นแหละ
ท่านที่เคารพครับ ความมั่นใจคงไม่ต้องพูดมากดูจากสายตาของท่านที่เห็นในขนาดนี้นะครับว่านี่คือพลังของความมั่นใจ
ค่ะ ค่ะ
พลังของความเชื่อมั่น เมื่อคนเราเชื่อมั่นแล้วครับ ตั้งใจทำนะครับ แล้วก็รู้อยู่ว่าความเชื่อมั่นนั้นนะครับ มันเป็นความยั่งยืนด้วยเธอก็บอกว่าอย่างไรเสียต้นของเธอก็ไม่ตาย
ค่ะ วันนี้อยากท้าพิสูจน์เลยว่า ได้ดูเลยว่าของเราเนี่ยทุเรียนเรา3 ปี 2 เดือนเนี่ย มีกระดูกไหมอยากให้เดินดูเลย อยากมีไหมไม่มีไม่มี
ครับ
ไม่มีกระดูกไม่มีโบ้เกินไป มีแต่ทรงแบบได้กล่องเข้ากล่องได้ทั้งนั้นเลย
แล้วอัตราส่วนในการใช้ผลิตภัณฑ์ยังไงครับ
ก็200 ซีซีเราจะใส่15ก็ได้ค่ะ15ส่วนมากก็10เนาะ10 ช้อนเนาะ10 ช้อนแล้วก็
200 ลิตร
ค่ะ
200 ลิตรน้ำ200 ลิตร
ใช่
เราใส่เวอร์แพนนะครับ
บะแพน
แบบผงนั่นไป
โคโตซาน2 ฝา
2 ฝา
แล้วก็ไอ้นั่น10
เวอร์แพน10 ช้อนนะครับ
ค่ะ 10 ช้อนหรือ15ก็ได้ ถ้าเราอยากจะให้มันโตเร็ว
15ก็ได้ แล้วเราฉีดบำรุงยังไงครับ
เราก็ฉีด
กี่วันครั้ง
เราขีด7 ถึง 10
7 ถึง 10 วันครั้ง
ค่ะ ช่วงแรกเราก็จะ7 7ติดต่อกันหน่อยพอมันเริ่มโตขึ้นแล้วก็ห่างออกมาเหลือ10เหลือ10 วันพ่นทีก็ได้ ค่ะ
นี่ก็พ่นมันอย่างนั้นมาโดยตลอดจนถึงวันนี้
ค่ะ
นี่อีกกี่วันจะเก็บผลได้ครับเนี่ย
วันที่10ค่ะ
วันที่10ไม่เกินนี้
ก็บอกพ่นแล้วแบบมันมีความมหัศจรรย์เกิดขึ้นมามันโตเร็วมันเบ่งพูอาจารย์
ครับ
แล้วก็บอกคุยกับพ่อบ้านว่าพ่อเราอ่ะไม่ต้องขีดไอ้ไปใส่ลูกมันเยอะเกินไปนะเราขีดใบก็พอเดี๋ยวมันจะเป่งเกินไปเราบอกอย่างนี้เลย
อ๋ออันนี้ก็เป็นเทคนิคอันหนึ่งนะครับว่า
ใช่จริง
พอลูกมันสมบูรณ์อยู่แล้วถูกไหมครับ
ๆใช่ค่ะ
ไม่ให้มันต้องไปสมบูรณ์ไปกว่านี้ก็ไปบำรุงใบไว้ก่อนเลย
ใช่
กรณีที่มันเขายังเป็นต้นสาวด้วย
ใช่ค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นเทคนิคนะครับว่าต้นสาวเราก็บำรุงใบดีกว่าด้วยถูกไหมครับ
ใช่ใช่
ให้เขาหาอาหารเพราะตอนนี้อาหารลูกเต็มแล้ว
ค่ะ
ถูกนะครับ
ใช่
ก็ถือว่ามีข้อคิดอะไรครับที่จะเตือนเกษตรกรผู้ที่กำลังมี3 ปีอายุกำลังสาวๆอยู่เนี่ย แล้วก็อยากจะให้กำลังใจเขายังไงครับ
ค่ะเกษตรกรชาวสวนทุกคนนะคะ ไม่ต้องไปกลัวว่า ทุเรียนเรา3 ปีกว่าๆเนี่ยจะเอาลูกไม่ได้ มันจะตายมันจะอะไรคือ ไม่ต้องไปเชื่อใครค่ะ เราเชื่อตัวเราเอง เราเชื่อผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่เนี่ย ไม่ต้องมาเชื่อใครทั้งนั้น ก็อย่างที่เห็นเนี่ยดิฉันไม่เชื่อใคร
ครับ
พอผลผลิตออกมามันก็ได้สมบูรณ์ มันก็จะได้ใบสวย หนามสวย ภูสวยไม่มีตะเข้เหมือนอย่างที่เขาพูดเลยเนาะ
ต้นก็ไม่โทรมด้วย
ไม่โทรม
เอาอย่างนี้ตอนนี้คาดการเรามีทั้งหมดกี่ต้นครับเนี่ย
คาดการทั้งหมดมี300 ต้นค่ะ
300 ต้น
ค่ะ
เรากะว่าเนี่ยทุเรียนสาวเหล่านี้ถูกไหมครับเอาทุเรียนสาวนี่มีกี่ต้น
ค่ะ แล้วสาวมีก็ประมาณ200 กว่าต้น
200 กว่าต้น
ค่ะ
ปีนี้เรา เริ่มต้นเนี่ยเราคิดว่าสตาร์ทด้วยสักกี่ตันกันเนี่ย เรานับทุกวันเนี่ย
นับได้กี่ลูก
นับได้กี่ลูกนะ
สวยๆอ่ะ
1,000 ลูกค่ะ
1,000 ลูก โอ้ ทุเรียนสาวได้1,000 ลูกก็ไปคิดกันเองนะครับเดี๋ยวดูตามภาพที่ท่านเห็นก็แล้วกันว่านี่คือความมั่นใจของป้าคมคายพี่คมคายหรือป้าคายของเราเนี่ยนะครับว่าท่านมั่นใจในอดีตตั้งแต่3 ปีที่แล้วแล้วเธอก็มีความเชื่อมั่น
เชื่อค่ะ
พลังแห่งความเชื่อมั่นนี่นะครับก็บ่งบอกว่าเธอนั้นเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีความเชื่อมั่นมั่นใจแล้วก็ประทับใจผลิตภัณฑ์โดยตลอดใครจะว่าอย่างไรจะมารั้งเธออย่างไรเธอสะบัดขาหลุดทุกที่ครับ
ไม่สน <laughs> ใช่ค่ะ
จะมายึดมาดึงอย่างไรก็ไม่มีผลอะไร
เพราะเรามั่นใจเราใจเราคือใจเราใจเราไม่ต้องไปเชื่อใครเราเชื่อใจเราค่ะเราเชื่อว่าของผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ผ่านมามันดีแล้วมันยังไงมันก็ต้องดีมันจะเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่ดีมันต้องดี
ครับ โอ้โห หญิงเกษตรใช้หรือยัง
ใช่ค่ะ
อย่างทุเรียนสาวอย่างเงี้ยเราใช้หญิงเกษตรยังไงครับ
2 กิโลค่ะ2 กิโลต่อต้น
เดือนละกี่ครั้ง
ท้าย16วันที่1
ที่1 ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
16 ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
โอ้โหนี่
ไม่ว่าเดือน2 ครั้งอ่ะ
เดือนละ2 ครั้ง
ค่ะ
ครั้งละ2 กิโล
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ไม่ธรรม